บทที่สองนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของราคาขาย แล้วก็ผลตอบแทนของผลิตภัณฑ์ทางความรู้แต่ละรูปแบบนะครับผม โอเค ก็สำหรับคุณที่ทำอาชีพนะครับ โค้ช เทรนเนอร์ อาจารย์สอนพิเศษ รวมไปถึงวิทยากร ที่ผ่านมาคุณได้ทำการถ่ายทอดเนื้อหาเนี่ยในรูปแบบของ Live Event ได้แก่สัมมนา เวิร์กช็อป แล้วก็ In-house Training ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยคือคุณต้องพาตัวเองนะครับลงไปสอนสดนะครับผม แต่จากนี้ไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงการเอาความรู้ที่คุณสอนสดเหล่านั้นนะครับ มาแพ็กเกจนะครับเป็น Product ที่มันสามารถที่จะทำงานนะครับ แล้วก็สร้างรายได้แทนคุณได้นะครับผม ตัวแรกก็คือหนังสือเล่ม ตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันมาอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนต้องเคยซื้อหนังสือเคยอ่านหนังสือนะครับผม หนังสือเล่มนั้นคุณสามารถทำได้นะครับในสองช่องทาง ช่องทางแรกก็คือผ่านระบบสำนักพิมพ์นั่นเอง อันนี้คือเป็นระบบดั้งเดิมเลยครับ คือคุณเสนอเข้าไปที่สำนักพิมพ์ จากนั้นเนี่ยสำนักพิมพ์ก็ทำการทำหนังสือออกมา แล้วก็ส่งเข้าสู่ร้านขายหนังสือนะครับ ช่องทางนี้ราคาขายของหนังสือจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ไปจนถึง สามร้อย บาทนะครับผม นี่คือราคาขายของหนังสือในปัจจุบัน แต่เนื่องจากมันมี process มากมายระหว่างทางทำให้ผลตอบแทนของเจ้าของผลงานเช่นคุณนั้น จะได้รับส่วนแบ่งจากสำนักพิมพ์อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้คือการขายผ่านระบบนะฮะ เพื่อแลกกับระบบของเขา แลกกับระบบโลจิสติก แล้วก็การกระจายหนังสือไปทั่วประเทศให้กับคุณนั่นเอง แต่วิธีที่สองนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ในต่างประเทศนั้นได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นั่นเรียกว่า self publishing หรือว่าการเขียนเอง สั่งพิมพ์เอง ขายเอง ไม่ผ่านระบบสำนักพิมพ์นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำเองทั้งหมดนะครับผม โอกาสที่คุณจะได้ผลตอบแทนนะครับ ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นไปได้ ด้วยราคาขายหนังสือที่ใกล้เคียงกัน สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าคุณได้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะครับ ซึ่งในบทถัดๆไปเนี่ยผมจะมีการพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับระบบนะครับผมระบบการขายและระบบโลจิสติกนะครับสำหรับขายหนังสือเล่มแบบ self publishing ที่คุณไม่ต้องมานั่งแพ็คเองส่งเองด้วยนะครับผม และตัวถัดไปนะครับคือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-book นั่นเอง e-book นั้นทำง่ายมากนะครับ คุณเขียนนะครับเหมือนกับเขียนหนังสือเลย เขียนลงในไฟล์ Microsoft Word แล้วก็ convert นะครับเป็น พี ดี เอฟ จากนั้นก็คือสามารถขายได้ ผมเคยจับเวลานะครับ เขียนหนังสือ หนึ่ง เล่มนะครับ ความยาวประมาณ หนึ่งร้อย หน้ากระดาษ เอ สี่ convert เป็น พี ดี เอฟ ใช้เวลานะครับ สามสิบ ชั่วโมง ก็ได้ e-book ขายแล้วนะครับ การขายมี สอง แบบ แบบแรกก็คือสร้างระบบขายเองนะครับผม ผมเคยทำมาก่อนนะครับ คือเซตระบบต่างๆนะครับ แล้วก็เอาระบบ Payment Gateway นะฮะ ที่ผมใช้เรียกว่า gumroad dot com นะครับ อัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยขึ้นไปบน gumroad ดอท คอม นะ แล้วก็คนที่มาซื้อเนี่ยสามารถที่จะคลิกปุ่ม Buy Now ใส่เลขที่บัตรเครดิต ตัดบัตรเครดิตปุ๊บ ระบบจะส่ง อีบุ๊กไปทางอีเมลของผู้ซื้อ จบขั้นตอนครับตรงนี้ง่ายมาก และคุณจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยวิธีนี้ แต่ข้อเสียคือว่าคุณไม่สามารถที่จะป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะครับ ดังนั้นวิธีที่สองเป็นวิธีที่เข้ามาช่วยตรงนี้ นั่นคือการขายผ่าน e-book store ยกตัวอย่างเช่น ookbee ดอท คอม meb market ebook dot in dot th เหล่านี้นะครับคือ e-book store ซึ่งข้อดีของเขาคือเขามีทั้งระบบ มีหน้าร้าน มีระบบ payment gateway จัดส่งไฟล์ให้ลูกค้า และที่สำคัญคือเขามีระบบการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ เรียกว่า ดี อาร์ เอ็ม หรือว่า Digital Right Management คือคนที่ซื้อไปเนี่ยจะต้องอ่านผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ไม่สามารถ Copy ได้ส่งต่อได้ หรือว่าอาจจะแบบอาจจะป้องกันการถึงขั้นที่ว่าป้องกันการ Screen Capture ด้วยซ้ำไปนะครับ นี่คือเทคโนโลยีต่างๆที่เขามี โดยการขายผ่าน eBook Store นั้น คุณจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นการหักค่าระบบของเขานั่นเอง ต่อมาอันที่สาม เป็นการขาย Audio Book ครับ Audio Book ก็คือหนังสือเสียงนั่นเอง โดยการอ่านนะครับ หรือว่าเล่าความรู้ของคุณ บันทึกเป็นไฟล์เสียง คุณจะสามารถบันทึกลงมาแล้วก็ทำออกมาเป็น ซี ดี ก็ได้ หรือว่าเป็น Digital File ก็ได้ ถ้าแบบ Digital File นะครับ คุณสามารถไปทำกับ ookbee ดอท คอม แต่ว่าคุณจะต้องมีหนังสือนะ อาจจะเป็นหนังสือเล่มหรือเป็น อีบุ๊ก ก็ได้ แล้วคุณก็ไปอ่านเป็น Audio อีกทีหนึ่ง แล้วก็ขายผ่าน Ookbee แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะทำเองนะครับ ถ้าคุณมีเครื่องมือในการบันทึกเสียง คุณสามารถทำเอง บันทึกเป็นไฟล์เสียง แล้วก็ทำออกเป็น ซี ดี ทำออกเป็นแพ็กเกจที่สวยงาม แล้วก็ขายของตัวเองได้ ตรงนี้เนี่ยคุณจะได้ผลตอบแทนนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผม สำหรับตัวของ Audiobook ในรูปแบบของ ซี ดี ราคาขายของ Audiobook ก็จะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย ไปจนถึง เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม คือมันสามารถขายได้แพงกว่าหนังสือครับ และรูปแบบที่สี่นะครับผม อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นพระเอกของงานเลยก็ว่าได้ นั่นคือการทำเป็นวิดีโอคอร์สนั่นเองนะครับ โดยคุณจะสามารถจัดทำเป็นวิดีโอคอร์สในรูปแบบของ ดี วี ดี ก็ได้ หรือว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้นะครับ โดยวิดีโอคอร์สนั้นคุณสามารถขายได้ในราคาที่สูงเทียบเท่าการจัดสัมมนาเลยนะครับ ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย บาท จนไปถึง สองถึงสามพัน บาทนะครับ ถ้าหากว่าคุณทำวิดีโอคอร์สในรูปแบบของคอร์สออนไลน์นะครับ และคุณทำเองทั้งหมดเลย ทำเองขายเองนะครับ ส่วนแบ่งที่คุณจะได้นั้นก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำผ่าน Course Store ยกตัวอย่างเช่น Skill Lane ตลาดปัญญา หรือว่า Course Square เหล่านี้เนี่ยคุณก็จะหักส่วนแบ่งนะครับผม ระหว่างตัวคุณกับ Course Store ยกตัวอย่างเช่น Skill Lane นะครับ ส่วนแบ่งก็จะเป็น หกสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวของเจ้าของคอนเทนต์ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Skill Lane จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อดีก็คือว่า Course Store เหล่านี้ มีทีมงานนะครับในการทำวิดีโอให้คุณ ซึ่งผมบอกเลยว่าการทำวิดีโอคอร์สนั้น อาศัยงานเทคนิคค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วมันไม่ง่ายเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปทำกับ course store เหล่านี้ เขาจะช่วยคุณในการทำวิดีโอคอร์สที่มีคุณภาพออกมา แล้วเขาก็ยังเป็นระบบนะฮะ เป็นระบบ payment gateway เป็นระบบจัดส่งตัว digital course เนี่ยให้ลูกค้าเก็บเงินให้คุณ แล้วก็หักส่วนแบ่งให้คุณด้วย รวมไปถึงเขามีแพลตฟอร์มในการขายที่มี traffic จำนวนมากเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ของเขา ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปออกคอร์สกับพวกเขานะครับ หน้าที่ของคุณมีอย่างเดียว นั่นก็คือว่าเอาลิงก์หน้า Sales Page คอร์สของคุณเนี่ย ไปโปรโมท ไปโฆษณา ไปหาวิธีขาย ซึ่งในวิดีโอคอร์สชุดนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีขายและวิธีการทำโฆษณาคอร์สของคุณทั้งหมดเลยโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณทำในรูปแบบของ ดี วี ดี นะครับผม ก็อย่างที่บอกว่าต้นทุนเท่าไหร่นะครับผม หักต้นทุนแล้วที่เหลือคือจะเป็นส่วนแบ่งหรือว่าเป็นกำไรของคุณนั่นเอง ซึ่งคุณก็จะได้ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อาจจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ย profit margin ของวิดีโอคอร์สนั้นค่อนข้างที่จะสวยงามทีเดียว และนี่เป็นรูปแบบนะครับผมในการแพ็กเกจ ความรู้ของคุณนะครับ เป็น information product ที่สามารถที่จะส่งออกไปขายทำงานและก็สร้างรายได้แทนคุณได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันแรกก็คือหนังสือเล่ม อันที่สองคือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อันที่สามก็คือ audio book จะทำเป็น ซี ดี ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็น digital file ก็ได้ และอันสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวของวิดีโอคอร์ส จะทำเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้ จะทำเป็น ดี วี ดี ก็ได้ นี่คือสิ่งที่คุณสามารถ ทำได้นะครับผม จากความรู้ของคุณนั่นเอง จากที่ผมเล่ามาทั้งหมดนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยโค้ชหรือว่าเทรนเนอร์หรือว่าอาจารย์หรือว่าวิทยากรเช่นคุณนั้น ได้เริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ว่าความรู้ที่คุณถ่ายทอดที่คุณสอนอยู่ เป็นประจำทุกสัปดาห์ทุกเดือนนั้นเนี่ยจะสามารถนำมาเป็น Product นะฮะที่ทำงานแทนคุณได้อย่างไร แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นนะครับ ก็คือการตลาด มันมีวลีอยู่อันนึงของต่างประเทศเขาบอกว่า สินค้าดีการตลาดห่วย ขายไม่ออก แต่สินค้าห่วยการตลาดดีขายได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่อาจจะฟังดูกวนๆนิดนึง แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ในงานนี้เนี่ยคือเราจะไม่ทำอย่างนั้นนะฮะ คือเราจะมาทำสินค้าที่ดีมีคุณภาพ และขายได้ขายดีด้วยนะครับผม โดยเราจะพูดถึงในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ ฉะนั้นในบทจากนี้ไปนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ เจาะลึกไปสู่โลกของการทำ digital marketing นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างแล้วก็คอนเซปต์ของการตลาดออนไลน์ทั้งระบบ จากทั้งระบบปุ๊บ เราจะมาดูกันในส่วนย่อยว่า แล้วคุณจะทำยังไงนะครับ คุณจะทำเว็บไซต์ยังไง คุณจะผลิตคอนเทนต์ให้กับเว็บไซต์เพื่อดึงดูดผู้คนบนโลกออนไลน์เนี่ยเข้ามาหาคุณได้ยังไง คุณจะวางระบบไม่ว่าจะเป็น Sales Page Payment Gateway และระบบจัดส่งสินค้า ให้ธุรกิจขายความรู้ของคุณนั้นกลายเป็น Passive Income ได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือโฆษณานะครับผม วิธีทำโฆษณา Facebook ทำยังไง ให้มีประสิทธิภาพสูง ค่าใช้จ่ายต่ำ และเพิ่มยอดขายได้มาก เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับผม ไปลงรายละเอียดเหล่านี้ นับจากนี้เป็นต้นไปครับ